เริ่มป่องแล้วนะชมพู่ อารยาอวดท้องสวยๆ หลังตั้งครรภ์เข้าเดือนที่สี่ เรียกได้ว่า ท้องนี้สมดั่งใจหวังของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ เพราะตอนนี้ซุปตาสาวชมพู่ อารยากำลังจะมีทายาทเพิ่มอีกคน จากนี้ไปพี่สายฟ้าพี่พายุก็จะได้เป็นพี่ชายคนโตแล้วล่ะค่ะ แน่นอนว่าท้องนี้สามีสุดหล่อน็อตวิศรุตก็ได้ปล่อยโป๊เฉลยไปแล้วว่ากำลังจะได้ลูกสาว ซึ่งตอนนี้ชมพู่ก็มีอาการแพ้ท้องค่อนข้างหนัก ทั้งวิงเวียน นอนไม่หลับ ทานข้าวไม่ได้ แต่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และกลับมาทำงานถ่ายรายการได้บ้างแล้ว ล่าสุดหม่ามี้คนสวย ก็ได้เผยภาพสวยๆ แจกความสดใส สมกับเป็นคุณแม่สายแฟชั่น ลุคนี้แม่น่ารักมากๆ พร้อมเผยหุ่นให้เห็นท้องลูกสาวชัดๆ ที่ตอนนี้กำลังจะเข้าเดือนที่สี่แล้ว พุงน้อยของแม่เริ่มเห็นอย่างชัดเจน โดยมีแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ นี่แม่กำลังท้องใช่ไหมคะ ตาดมาก แม่สุดคิ้วค่ะ รักรักรักค่ะ คุณแม่สวยสดใสมากค่ะ พุงแม่เริ่มออกละ เริ่มเจอท้องแล้วแม่ คุ้มแม่หวานตลอด